สวัสดีครับ วันนี้ทางร้าน AcmeDevice นะครับ จะมา test run ตัว อ่า Flow Sensor นะ ตัวนี้ อ่าเป็นของอ่า Micro System นะฮะ ตัวนี้เป็น Made in Japan นะฮะ ตัวนี้ Power Input เนี่ยอยู่ที่ อ่า สามถึงสิบสอง โวลต์ วี ดี ซี นะครับ ตัวนี้ อ่างานที่ใช้เป็นพวกน้ำ พวกน้ำมันนะฮะ น้ำร้อนน้ำเย็น พวกน้ำมันเชื้อเพลิงต่างๆ ก็ใช้ได้นะฮะ ตัวนี้ นะครับ ลักษณะ output เนี่ยจะลักษณะจะเป็น power output นะครับ ถ้าเป็นรุ่นตัวนี้เป็น ที เอ แซด นะ ที เอ แซด ตัวนี้ จะอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่หก มิลลิลิตรต่อ pulse นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะ test run ให้ดูนะครับ ตัว power input เนี่ย ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ขาวแถบดำนะจะเป็นไฟลบนะครับ แล้วก็ สีแดงนะ ขาวแถบแดงจะเป็นไฟบวก ตอนนี้ผมจ่ายแรงดันอยู่ที่ประมาณ แปด โวลต์นะครับ ได้ตั้งแต่ สามถึงสิบสอง ส่วนตัวนี้ สีขาวนะจะเป็น power output ผมใช้สโคปวัดสัญญาณนะครับ เป็น power อ่า เดี๋ยวผมจะเทสกับกับลมนะ ใช้ลมใช้ปากเป่านะ เดี๋ยวให้ดูที่ตัวสโคปนะครับ สังเกตสัญญาณสัญญาณจะเป็นพันนะ เวลาผมเป่าลม ประมาณนั้นนะ ฟังเสียงจากเสียงลมเป่านะ ครับเป็นสัญญาณเผา ครับ สนใจสินค้าติดต่อได้ที่ร้าน AcMe Device นะครับ ตัว Flow Sensor นะครับ โอเคนะครับ